เขาใหญ่กว่าเธอเฉยๆ
ผม
หลุดมาระวังระวังเธอเขาอีกแล้วเขาอีกแล้วเปี้ยง
เขาปีผมพูดบ่ดอกเขาปีผม
เปี้ยง
ยิงเลยยิงเลยจับยาหลายคน
ไม่
จับไปมีกำลัง
เราใหญ่แล้ว ไก่ผมไม่กินยาเป็นบาใหญ่
เพิ่นไปกินยาไง
เอาผมกี่สาม
อันนี้กระดูกเป็นไงนะคะที่ดูหมอ
มันสุดมันสุด
กระดูกทรุดใช่ไหมคะ
สามยกเพิ่มอีก5,000นะ เอาว่ะ5,000นะ เพิ่มอีก5,000ผมเอาเป็น700แล้วเป็น6,000กว่า6,500ไป เอาเนี่ยเอา ผมเอาเพิ่ม
ผมสั่งมานั้น
แต่ผมจะมาเห็น เพิ่มอีก5,000เนี่ยบอก ใจบอกเอาน้ำตกไปเลย ด้วยที่เอาลูกไปมันชนะไม่เห็นไหม
ใจบอกว่าผมพูดเรียก
จุดนี้มันจะเกี่ยวข้องไปถึงหัวใจไหมคะ
เกี่ยว
ตำแหน่งพอดีกัน
ไม่ครับผม
ว่าไม่ได้กันแต่ไม่อยากเยี่ยมแต่ถึงไม่ได้อยู่ก็ไม่อยากเยี่ยมคนอะไร
โอ้ยดีอะไรอย่างก้อยทีนเย็น
โอ้ผมเจ้ากันนะ
เฮ้ยโอ้โหจะไผ่ชนะเนี่ย ไอ้สงครามไม่เลิกอย่าพูดครับ
นกเป็นย่าง
ยังนักตกทหารครับ
นี่กลายเป็นนกกระย่างหรอ
สงครามไม่เลิกนักตกทหารครับ
แต่เราป้องขาด
อย่าหาโจกหามันมั่ว ปืนนี่
เดี๋ยวนะถ้าเห็นฝั่งนี้เวลาว่าจะติดหาอะไร
มีอะไร
เราเลยช่างที่อยู่
ใหญ่ช่างมีประโยชน์
จริง
มีอะไรมีถูกมีแต่เขาตีหูมันเลย ออกแล้วแดงไม่ออก
ก็ป่า
แดงก็ออกอ่ะอันนี้
ขึ้นมาตอนนั้น
ใช่ มันเหมือนยุบลงไปแล้วนะคะ
ไม่ตัวนี้มันยุบ พอยุบตัวนี้ปุ๊บตัวนี้มันจะโก่ง
นี่ต้องดันขึ้นมานะคะหรือว่ายังไง
ก็กดตัวนี้ลงไปให้มันไปดึง สมมุติว่ามันทรุดลงอย่างเงี้ย เรากดแล้วให้กระดูกตัวนี้ลงไปไปดันตัวนั้นขึ้นมา
อยากจะไหนลีลาเขาเกิด นี่แหละลีลาตรงนี้
เดี๋ยวต้องมาดูตอนหลังทำนะน่าจะเห็น ว่ามันเหมือน
ตอนนี้แหละเองจะดูอ่ะเองจะพูด
เอาเลย
ไปแล้วไปแล้ว
มาเดี๋ยวมือมาสอนเอาอยู่บ่น้องหลานมา
<laughs>
แล้วแต่นะ แต่ว่ามันคือเหมือนหลังอะโกจะแบนลง
ขายน้ำกันจะก้อน ขายลูกชิ้นกับมือไป
เพราะว่าตำแหน่งเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยเพราะว่ามัน โกจะมีจุดที่มัน นูนขึ้นมาบริเวณนี้ค่ะ มันเนี่ย จะเห็นเลยว่ามัน
ที่ตรงนี้
แบนลง
ตรงนี้
ข้างนี้ใช่ค่ะ เดี๋ยว รอข้างนี้อีกทีหนึ่งจะดูว่าเป็นยังไง แล้วก็หลังจากที่นวดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นว่า บริเวณ